ช่วง จี พี Race Access เมื่อมอเตอร์สปอร์ตไม่ใช่เรื่องไกลตัว
เปิดฉากสนามแรกกันไปแล้วครับสำหรับศึก Thailand Super Series สองพันยี่สิบสาม ครับท่ามกลางความร้อนแรงของเหล่าซูเปอร์คาร์และรถแข่งที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คัน รวมถึงเหล่าบรรดาพริตตี้ครับซึ่งเป็นสีสันที่จะขาดไม่ได้เลยในช่วง จี พี Race Access ครับทีมงาน World of Speed เก็บตกบรรยากาศจากขอบแทร็กมาฝากกันโดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำหรับแฟนๆนะครับที่เข้ามาชมในสนามอย่าง Hot Lap ครับการนั่งรถแข่งซูเปอร์คาร์คันจริงและครั้งแรกนะครับกับ BusSafari ครับกิจกรรมนั่งรถบัสที่ขับไปพร้อมกับรถแข่งที่วิ่งอยู่ในสนามครับ
เอาละครับกำลังจะเดินไปขึ้น Hot Lap นะฮะหนึ่งรอบสนามวันนี้ครับ เจ้าภาพ TSS เขาบอกว่าจัดให้นะ Porsche Cayman แต่ว่าตอนนี้ระหว่างเดินไปก็นี่ผ่าน garage ของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ใหญ่สุดใน TSS เลยฮะ อ่ะเดี๋ยวไป Hot Lap กันครับ ครับนี่คือรถแข่งของทีม B-Quik นะฮะ Porsche Cayman GT4 Daniel Bilski จะขับในช่วง Hot Lap ปกติ รถแข่งจะมีที่นั่งเดียว ในช่วง Hot Lap เนี่ยจะมีการนำเอาเบาะ bucket seat แบบนักแข่งจริงๆ เข้ามาติดตั้ง และนักขับที่จะขับให้เรานั่ง Hot Lap Daniel Bilski Daniel เฮ้ยกำลังรอครับมามีหลายคิว มีหลายคิว Porsche เข้ามาหนึ่งคันแล้วก็ Ford Mustang นะหน้าคุ้นๆนะฮะแซนดี้สตูวิกแซนดี้แซนดี้มาแล้วนะแดเนียลบิลสกี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคันนี้ เดี๋ยวดูเป็นยังไง โค้งสุดท้ายกลางขับเข้าพิทเลยนะ ยอดเลยฮะ Thank you, Daniel. No worries.
ก็ต้องบอกว่าผ่านไปเรียบร้อยนะฮะกับกิจกรรม Hot Lap นะครับ Daniel Bilski รอบสุดท้ายก็บอกยางกำลังจะหมดนะฮะแล้วก็ในช่วงโค้งแต่ละโค้งเนี่ยมันเห็นถึงอาการสไลด์ในการเอารถอยู่เลยนะแล้วก็ที่สำคัญใครที่บอกว่ารถแข่งไม่มีแอร์นี่ Cayman GT4 มีแอร์เย็นเฉียบเลยฮะและนี่ก็คือ Hot Lap นะฮะใน TSS กับ B-Quik คันนี้ครับ
นอกจากการได้สัมผัสแรง G จาก Hot Lap นะครับก็ต้องบอกว่าในครั้งนี้ TSS ยังจัด BusSafari นะครับที่พาแฟนๆ ขึ้นรถบัส ขับเข้าไปในสนามครับในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ฝูงซูเปอร์คาร์กำลังวิ่งอยู่ใน track ซะด้วยครับซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่มีต้นแบบมาจากศึก Super จี ที ของญี่ปุ่น รวมถึงในศึก World Endurance Championship ด้วยล่ะครับ
สุดทางตรงโค้งสามครับ เมื่อกี้แซงผมไปนะรถแข่ง
โอ้มีรถออกมาหลายคันมากเลยนะครับเป็นทั้งหมดเป็นรถอ่าเป็นรถในรุ่นซูเปอร์คาร์นะครับ
นี่นี่นี่ Porsche ไปแล้ว โอ้โห Audi อาร์ แปด
มีตั้งแต่ จี ที สาม นะครับ จี ที เอ็ม แล้วก็ จี ที สี่ นะครับ จี ที โฟร์ ด้วยนะครับ สี่รุ่นด้วยกันนะครับ ที่วิ่งแซงเราไปนะครับ
โอ้โห เยี่ยมไปเลยฮะ และนี่ก็คือ จี พี Race Access ในสัปดาห์นี้นะครับ กับการนั่ง Hot Lap แล้วก็ CircuitSafari นะครับ ใครสนใจก็สนาม สอง TSS Thailand Super Series มากันได้ที่บุรีรัมย์นะครับ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม ช่วงนี้กลับไปที่พี่เดือธีรพัฒน์ครับ